สบายดีพี่น้องสบายดี <laughs> มาเบิ่งเรือพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ แถวริมแคมพี่น้อง ริมพังสองอัน สองสองขางพี่น้องระวังอันนะ ภาคอันเซเบื้องหน้ากับเบื้องนี้พี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศแถวนอกพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกหนักอยู่พี่น้องเลย ในเสียงเพลง อ่าบังหุ่งพี่น้องดกอะไรกกเดียวพี่น้อง กกอะไร เดินเดิมๆพี่น้อง กองเชียร์พี่น้องทางนั้นกะ กองเชียร์เต็มศาลาเลยพี่น้องศาลาวัด กับอาณาซีพายพี่น้องนี่ เฮียพอนะพี่น้อง เมื่อจะแข่งพี่น้อง ทางกับท่านผู้ชมพี่น้องท่านนะครับแม่นมัดพี่น้องทางเบิ่งนะ ฮอดยามบุญสุเพื่อกะผู้ใดอันแบบ เมื่ออันเฮ็ดเวียกอยู่แถวนอกเพิ่นก็มาพี่น้องมามาเยี่ยมบ้านแล้วก็มาลิ้นบุญนั่นนะบุญส่งเฮือพี่น้องเอ้ย บุญนะพี่น้อง งามพี่น้อง มังหุงพี่น้องกกเตียวป้าโต ลึงออก ให้หมากลายขนาดพี่น้อง โคตรว่าดกพี่น้องเอ้ย นี่แตะหมากใหญ่ๆเบ่งๆ เรือยังบ่ได้ปล่อยโตออกมาพี่น้อง รอบังเฮือก่อนพี่น้อง ครั้งแรกของเต้เต้พี่น้องที่มาลิ้นบุญส่งเฮือพี่น้อง แต่ละแต่ละเทื่อก็นี่แต่อ้นน้อยบ่อยพังพี่น้อง บรรยากาศคึกคืนดีพี่น้องเอ้ย ผมแม่นสิพายนะ <laughs> พักกินข้าวพี่น้อง พูนพี่น้อง เส้นไส้กะ ซุ่มให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องใกล้ขนาดพี่น้อง โอ้ กองเชียร์กับพี่น้อง เชียร์เนี่ยนั่งเบิ่งในเฮือนเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮือนนี่อยู่นะ ริมเซพี่น้องเอ้ย มีสองข้าง มีสองฝั่งพี่น้องเอ้ย ฝั่งที่เต้ๆยืนอยู่นี่มันเฮือนอ้นน้อยพี่น้องฝั่งเพิ่นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง เซนี่ก็สิมีอันนั้นพี่น้อง มีอันครัวพี่น้องครัวข้ามไปหากันพี่น้อง บ่มีดินอันนั้นเชื่อมกัน พอตัด ตัดกันระหว่างแม่ลำเซพี่น้องเอ้ยแม่น้ำลำเซตัดกัน พวกหมักไข่วะเนี่ยวะ หมักไข่พี่น้อง นี่พี่น้องบอลปล่อยตัว ปล่อยตัวเฮือพี่น้อง นี่ สีพายก็พร้อมเลยพี่น้อง สีพายแน่ไปกับ ซุ่มให้เบิ่งพี่น้องนี่ สีพายเริ่มเลยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องกองเสียกอะ ริมแคบแคมพังพี่น้อง นั่งอยู่พี่น้อง กองเสีย <laughs> เอาเลยเลยขอบใจขอบใจ <laughs> เป็นการเย็นเย็นนะเราให้พี่น้อง เขาพรรษาเนี่ยพี่น้อง ถ่าเรือปล่อยโตออกมาพี่น้องเลย นี่แหละสีสันพี่น้องอยู่แถวนอกบุญสงเฮือพี่น้อง ยามแรงมากกับมีลำวงพี่น้อง ลำวง อยู่ตอนนี้ก็ กินอยู่เฮือนไปเฮือนมันพี่น้อง เฮือนเจ้าเฮือนข่อยพี่น้อง ส่วนหลายอันแบบคนไทยแบบคนอยู่บ้านพี่น้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ ได้ช่วงเวลานี้แล้วกลับมาบ้านพี่น้องมาลิ้นบุญเฮือน บุญส่งเฮืออยู่บ้านพี่น้อง ได้โอกาสช่วงนี้ กับมื้อเช้านี่ก็เป็นมื้อใส่บาตรเนี่ยพี่น้อง บุญห่อข้าวพี่น้องบุญห่อข้าวกับ บุญส่งเฮือนะพร้อมกันไปเลยพี่น้องถ้าอยู่สวรรค์ก็ เดือนสิบสองบ่เดือนสิบเอ็ดสิบเอ็ดพี่น้องออกพรรษา โตออกมาเลยพี่น้องวันนี้ มาลุ้นนำกันพี่น้อง เสียกองเสียกอะ ออกมาเลยพี่น้อง ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วสองลำพี่น้อง สีพายไปศิษนาพี่น้อง เบิ่งสีเขียวทางเบิ่งน่ะแซงพี่น้อง หักยังทางยังไกลอยู่พี่น้อง ปล่อยมาแล้ว ประมาณสิบสีพายพี่น้องปล่อยออกมา สีพาย เบิดจับเบิดเบิดจับเบิด ว่าทันบ่ขาดเนาะ <laughs> สี สีเขียวแซงพี่น้องเลยสุด สุดเลยพี่น้องเลย <laughs> เออเสียอะไรก็เสียกันพี่น้อง ไหลเนาะ ขนาดอยู่นอกพังเนาะทางนี้เนาะ ทางนั้นอยู่ได้พังนะพี่น้อง ขาดแล้วพี่น้องเลย ฮักเข่าอีกวันนี้ สิพายก็ต้องเก่งพี่น้องเลย ใครจะได้ชัยชนะ ชนะแล้ว ขาดเลยเนาะ
แม้ใจกีฬาพวกหายไปได้เลย
เออ กองเชียร์กับมาเชียร์พี่น้อง ลำสองพี่น้องออกมาแล้วปล่อยโตออกมาแล้วพี่น้องลำสอง ปล่อยมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง <laughs> อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี สวัสดีพี่น้อง